สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาคุยถึงเรื่องของวิธีสมัครนะคะมาตรฐานการสอนของอังกฤษนะคะหรือ UKPSF นะคะแบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยค่ะสำหรับคนที่นะคะมีเนื้อหาการสอนนะคะหรือเราเรียกว่า reflective practice คือ RAP เนี่ยไว้เรียบร้อยแล้ว คือมีใบเนื้อหาจะเตรียมสมัครแล้วอะค่ะ ทีนี้จะสมัครจะต้องทำยังไง เดี๋ยวให้ดูวิธีการนะคะ step by step เลยนะคะ นะดังนั้นก่อนอื่นนะคะ ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ อาจารย์เนะนะคะ หรืออโณทัย งามวิชัยกิจนะคะเจ้าของเพจ เจ้าของ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ Marketing Everywhere by Anothai ค่ะนะคะ ก็จะสอนทั้งเรื่องของการตลาด การวิจัย แล้วก็การสื่อสาร ในวันนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษค่ะ ที่จะมาพูดถึงเรื่องของการสมัคร UKPSF นะคะ เพราะส่วนตัวนี้เองเนี่ยก็ผ่านการสมัครมาแล้วนะคะ ตั้งแต่โอ้โห 2019 แล้วมั้งคะ นะคะ ได้มาเมื่อเดือนมีนานะคะ ในตำแหน่งของ Senior Fellow นะคะ ทีนี้เนี่ยเดิมเคยทำวิดีโอไว้แล้วชุดหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้หน้าเว็บมันเปลี่ยนละนะ ดังนั้นก็เลยมาทำ refresh ใหม่นะคะ เพื่อให้คนที่ต้องการสมัครนะคะ จะได้ทราบขั้นตอนว่าจะทำยังไงดีนะคะ ถ้าจะต้องสมัครนะในขั้นตอนนี้นะคะ ทุกคนต้องผ่านการเขียนมาเรียบร้อยแล้วล่ะนะ ดังนั้นเราก็จะเตรียมเนื้อหาที่เราเขียนไว้ แล้วก็อย่างที่สองคือต้องผ่านการรับรองนะคะ จากคนที่ทำงานใกล้ชิดเราหรือหัวหน้าผู้บังคับบัญชา ซึ่งจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานการสอนของ UK หรือ UKPSF นะคะ และขณะเดียวกันต้องรู้จักใกล้ชิดเห็นการทำงานกับเรานะคะ เป็นผู้ทำเรื่องของ support statement ให้เรา2คนนะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะ ตอนนี้สมมุติว่าเราได้เนื้องานและ supporting statement เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่ไหนนะคะเดี๋ยวลองดูกันนะคะเอาอันนี้ออกก่อนนี่ค่ะ นี่คือหน้า Google เนาะ จริงๆ เว็บที่จะให้เราเข้าก็คือ advancedhe.ac.uk เนี่ยแหละค่ะนะจะเป็นเว็บที่ให้เราเข้า ซึ่งเดี๋ยวชื่อเว็บจะทิ้งไว้ที่ description นะคะนะทีนี้ถ้าเกิดยังเข้าเว็บไม่ถูกนะคะ ก็ง่ายๆเลยคีย์ Google นะคะ Advance HE นะคะ ก็ย่อมาจาก Advanced Higher Education ก็เข้าไปที่ Home ของ Advance HE เลยค่ะนะก็จะเหมือนกับ URL ที่นี้ให้นี่แหละ แล้วเข้าไปที่ Login ค่ะ สิ่งที่นี่จะชวนนะคะ Login จะอยู่ทางนี้นะคะ ทางขวามือนี้นะคะ จะมี Login อยู่ตรงนี้นะคะ สิ่งที่จะชวนก็คือว่าให้เลือกนี่นะคะ Login to my Advance HE ค่ะนะคะ อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของ apply for นะ fellowship นะคะ ก็คือเป็น fellowship ในแง่ของมาตรฐานการสอนอ่ะเลือก login เลยค่ะ คลิกตรงนี้ตึ้งเสร็จแล้วจะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ คลิกต่ออีกทีนะคะ ตรง login sign up ตรงนี้นะคะ คลิกอีกรอบหนึ่งนะคะ ตึ้ง ไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเรามีนะคะ username password อยู่แล้วก็เข้าที่ตรงนี้นะคะ กรณีนี้เนี่ยจะทำว่าไม่มีก็ sign up ค่ะ นะเลือกที่ sign up ตึง แล้วก็มาที่ email address ที่จะใส่ค่ะนี่ก็ใส่นะคะ แล้วก็ให้เขาส่ง verification code มาค่ะ ตึง แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะไปที่อีเมลของเราเองนะคะ นี่ก็จะเข้าไปที่อีเมลของตัวเอง นะเข้าไปดูเลยนะคะนะนี่เข้าไปดูจริงๆเลยนะว่าทาง Advance HE อย่างนี้ตึงส่งมาแล้วค่ะ นะ นี่นะคะ หน้าตาอีเมลจะเป็นประมาณนี้นี่ นะคะ ส่งมาเลยตึงนี่นะคะ นี่บอกมาเลยค่ะ นะว่า verification code คือเท่าไหร่นะนี่ก็ copy มาค่ะ แล้วก็เข้ามาที่นี้แล้วก็ใส่ปึ้ง แล้วก็ verify code เลยค่ะ ติ๊ง verify code ค่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาในการตั้ง password ค่ะ Password ต้องมี 8 ตัวนะคะ ตั้ง password ได้เลยนะ นะคะ โอเคไหมคะ ถ้าผ่านก็คือมันก็จะไม่เตือนอะไรละ นะคะ แล้วเราก็ใส่ชื่อเรา นะคะ แล้วก็นามสกุลเลยค่ะ แล้วก็ create เลย ตึง ปึ้ง นะคะ เห็นไหมคะ เข้ามาแล้วค่ะ นะหมุนนิดนึงนะ รอเวลานิดนึง โอเค นะคะ นะคะ นี่ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ก็จะล็อกอินอยู่แล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ มัน create เรียบร้อย มันก็จะ ล็อกอินอยู่แล้วนะคะ ดังนั้น ให้เรานะคะลองคลิกล็อกอินอีกทีหนึ่ง ดูว่าอยู่ไหม มันก็จะกลับมาหน้านี้อีก แสดงว่าเราล็อกอินแล้วค่ะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งนะคะ ให้ติ๊กเข้าไปที่นี่ค่ะ นะคะ ตอนนี้เราพร้อมจะ apply แล้วนะคะ เรามีเป็นสมาชิกแล้ว ติ๊กไปที่นี่ค่ะ Fellowship ค่ะ ติ๊กดูนะ โอเค นี่ค่ะ นี่คือการ apply ค่ะ นะคะ เขาบอกเลยค่ะ ให้เลือกที่ตรงนี้ Fellowship Application แต่ก่อนเดี๋ยวนี้จะไปตรงนี้นะคะ ลองไปดูโปรไฟล์ก่อนค่ะ โปรไฟล์สร้างไว้เสร็จยัง นี่ นะคะ โปรไฟล์นะยังนะคะ ต้องดาวน์โหลด Certificate นะ Review Edit Account อ่ะ ไม่เป็นไร เรามาที่ Fellowship Application ก่อนนะ มาตรงนี้ ตึง นะคะ to start new application นะคะ แล้วก็ถ้าเราเคยนะคะ เคย apply ไปแล้วแต่ยังค้างอยู่ มันจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ เหมือนส่ง paper เลยนะ ถ้า apply แล้วยังค้างอยู่ มันจะขึ้นตรงนี้ แต่นี่ไม่มีนะ ดังนั้นเราก็ต้อง start new application ค่ะ ติ๊กเลยนะคะ ติ๊กตรงนี้เลยนะคะ สีมันจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะ สีเทาอ่อนกับสีเทาแก่นะอ้าวติ๊กปึ้ง ทีนี้นะคะ เขาก็จะบอกเลยค่ะว่ามี2 route ให้เลือกนะคะ ตอนนี้คือ 1 จะเป็นรูปแบบ UKPSF 2011 ซึ่งตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ apply ได้อยู่นะคะ จนถึง 31 ธันวา 2023 หรือ PSF 2023 ค่ะนะคะ ซึ่งจะเริ่ม apply ตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นไปนะคะอ่ะอันไหนก็ได้เนาะขั้นตอนเหมือนกันนี่ลอง apply อันเก่าให้ดูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เลือกต่อค่ะ ก่อนจะเริ่มนะคะ เขาก็จะบอกค่ะนะว่าก่อนจะเริ่มเนี่ย ถ้ายังไม่ได้อ่านนะ resource ของ UKPSF 2011 ก็ให้ไปอ่านก่อนนะ มี submission guidance นะ มีPSF 2011 นะ category 2 ต่างๆ นะคะ ไปอ่านก่อนได้นะ แล้วเราก็เลือกค่ะ ระดับไหนที่เราจะสมัครนะคะนะสมมุติว่าอาจารย์นี้เลือกที่ Senior Fellowship นะคะ ก็ตึ้งไปเลยค่ะ กดเลย Senior Fellowship รอแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะก็จะมาละ Senior Fellowship Application Fellowship ติ๊กเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ต่างกันค่ะนะเขาให้อ่าน Term และ Condition ก่อน แล้วก็จะถามว่าเรายอมรับไหม Term and Condition ต่างๆนะคะ ถ้ายอมรับก็ติ๊ก yes นะคะนะเพราะว่า personal data เราต้องถูกส่งไปเนาะเขาก็เลยถามว่ายอมรับไหมนะคะอ่ะ next ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะกำลัง process อยู่ ไปแล้วค่ะนะทีนี้เป็นเริ่มต้นในการใส่แล้วค่ะนะเราจะจ่ายเงินยังไงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะจ่ายเงินเองหรือว่า organization ก็คือมหาวิทยาลัยจ่ายให้นะคะ มหาวิทยาลัยจ่ายไปแล้วนะคะ หรือ BC ปากีสถาน อันนี้ไม่แน่ใจนะ ปากีสถานอาจจะมีข้อยกเว้นอะไรเป็นพิเศษนะคะ ที่สุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ จะจ่ายให้คนสมัครนะคะ ดังนั้นนี่จะเลือกว่า my organization is paying นะคะ certificate name ใส่เลยค่ะ จะใส่ชื่ออะไรนะคะ อันนี้นี่ก็จะใส่ชื่อตัวเองไปนะคะ ชื่ออาจารย์เนตไปนะคะ context statement ค่ะ context statement ก็คือใส่ในแง่ของบริบทของตัวเรานะคะ ในสิ่งที่แนะนำก็คือให้เปิดไฟล์ Word นะคะ เปิดไฟล์ Word ของตัวเองมานะคะ สิ่งที่ตัวเองเขียนไว้ แรปที่เขียนไว้นะคะ เปิดมันขึ้นมาค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอามาใช้นะคะในการแปะนะ ซึ่งตรงนี้จันนี้ก็จะเปิดขึ้นมา นี่ค่ะ เยอะแยะเลยเห็นไหมคะ เยอะแยะยืดๆเลยนะคะ เราก็จะเอา context statement นะคะว่าตัวเราประวัติความเป็นมาเราเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เอามาก๊อปแปะเลยค่ะ นี่ปึ้งปึ้งปึ้งนะคะ ถ้าจำนวน word เกินนะคะ เขาก็จะเตือนมาเลยค่ะนะคะนะคะนี่ก็จะแปะปึ้งไปเลยนะคะ นี่เขาห้ามเกิน 300 word นะคะ ต้องอย่าเกิน แล้วก็ next ค่ะ ตึ้งทีนี้นะคะ ก็จะมีในแง่ของ reflective account of practice นะคะ ก็คือว่าในแง่ของเรื่องของเราที่เรา reflect ในเรื่อง activity knowledge value ต่างๆ ที่เราทำนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้ได้ถึง 6,000 word เลยนะคะนะซึ่งตัวจันนี้เองเขียนเป็นความเรียงค่ะนี่ก็จะแปะแล้วนะคะ แปะปึ้งๆเลยนะคะเขียนเป็นความเรียงไว้ 6,000 word นะแล้วนี้ก็ใส่ตรงนี้ปึ้งนะคะ โอเคไหมนะปึ้ง 3,800 เอง เอาสมมุติว่าได้แล้วกันนะ แล้วก็เป็น case study 1นะคะนะแปะปึ้งไปเลยนะคะ case study 1 ตึ้งนะซึ่ง 6,000 word เหมือนกันนะ4,000 4,500 เนาะอาจารย์นี้ได้ 4,500 อ่ะนะเสร็จแล้ว case study 2 ค่ะ ตึ้งนะคะได้ 5,600 นะอ่ะนะอ่ะดูจำนวนคำกันนะคะ นี่นะคะอ๋อจริงๆแล้วอาจารย์นี้ได้ 5,000 ค่ะนี่เนาะเพราะเราจำได้เราเขียนได้ใกล้เคียง 6,000 นี่นะคะ Reflective of Practice นะคะของอาจารย์นี้เองนะคะได้ 5,600 จาก 6,000 นะ Case Study นะคะก็ 5,600 จาก 6,000 นะคะ Case Study 2 ก็นะ 5,600 จาก 6,000 นะทำไมเขียนได้แบบคงที่ขนาดนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นกด next ค่ะ ตึ้ง มาขั้นตอนต่อไปนะคะเขาเรียกว่าขั้นตอน reference นะคะ reference นี้นะคะคือ reference ที่เราใช้นะคะในการอ้างอิงนะคะในเนื้องานของเราที่เราทำ reflective account practice แล้วก็รวมถึง case study ของเรานะคะเราใช้ reference อะไรบ้าง ซึ่งทาง UKPSF กำหนดไว้สำหรับSenior Fellow และ Fellow นะคะก็ reference ที่พอประมาณเนาะอย่างน้อยก็สัก 10 นะคะใส่ไปเลยค่ะเขามีที่ 500 word ใส่ไปแล้วค่ะ ก็เท่าที่สังเกตนะคะ Word เขาต้องใช้เวลาเขานิดนึงนะคะสมมุติว่ามันได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็กด next ไปเลยค่ะ นะ reference ก็เขียนในรูปแบบ APA ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาถึง referee statement หรือว่า supporting statement นะคะ ควรจะอยู่ใน PDF format นะคะ แล้วก็อยู่ใน template นะคะ ซึ่งเขาบอกเลยค่ะ บอกว่าเขามี template ไว้ให้นะคะ เขาเรียกว่า guidance นะคะ มี template ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ อยู่ใน Advance HE template นะคะ ซึ่งถ้าใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับ template ต่างๆ ที่ใช้ทั้งในการเขียนแล้วก็ทั้งในหาในเรื่องของ referee นะคะอ่ะเลือกไฟล์ค่ะนะอ่ะเดี๋ยวเนี่ยจันนี้มาเลือกไฟล์ก่อนนะ ซึ่งไฟล์เก็บไว้อยู่แล้วค่ะนะคะนี่นะคะ ก็จะมี referee อยู่2ท่านอ่ะนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือรองอธิการคนปัจจุบันนะคะของมสธนะคะ ก็choose ไฟล์เสร็จเลือกเสร็จแล้วก็อัปโหลดค่ะ กดอัปโหลดตึ้งเข้าไปนะคะ อย่าลืมกดอัปโหลดด้วยนะคะ ก่อนจะไป next เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เขาก็จะให้เลือก ref คนที่ 1 ไปแล้วนะคะแล้วก็นะคะอันนี้มาแล้วนะคะ คนที่ 1เขาก็จะเขียนว่าไม่เขียนชื่อแล้วนะคะ เขียน referee statement 1 เลยนะคะ เขาเปลี่ยนชื่อไฟล์ให้เรานะคะ เพื่อที่จะปกป้องนะเรื่อง PDPA อ่ะเรากด next นะคะ กด next ตรงนี้นะคะนะตอนนี้พออัปโหลดแล้วกด next เลยตึ้งแล้วไปคนที่ 2 นะคะ นี่คือ referee statement 2 นะคะ ซึ่งแน่นอนเราต้องหาไว้ 2 คนค่ะ ก็เช่นเดิมค่ะ มาเลือกไฟล์นะอาจารย์นี่ขอไปเลือกตรงนี้นะเราจะได้ไม่เห็นกันนะอ่ะคนที่ 2 นะคะ ก็กดตึ้งใส่ไปนะคะ แล้วก็กดอัปโหลดทันทีเลย ตึ้งเสร็จแล้วค่ะนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยค่ะ เขาก็จะปิดชื่อไว้เลยนะคะ เขียนแต่ว่า referee statement 2 ค่ะ เราก็กด submit ค่ะ กด submit ค่ะนะคะ ตึ้งนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ application listing นะคะนะ application save แล้ว submit นะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมนะคะ โดยที่ไปที่ application listing ติ๊กเลยนะคะ นี่นะคะ application in progress ค่ะนะคะนะดังนั้น appear below ค่ะ ขออนุญาต delete นะคะ เพราะว่าตัวจันนี้ได้ senior fellowship แล้วก็ขอ delete นะคะ delete ทิ้งนะ โอเค โอเคนะคะโอเคนะคะ ไม่มีแอปพลิเคชันละ นี่คือขั้นตอนค่ะนะคะ แล้วหลังจากนั้นเรามาดูผลแล้วก็จะส่งไปที่อีเมลเรานะคะ ที่เราสมัครไว้นะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ตัวเวลาที่เราได้ใบประกาศนะคะ มันก็จะขึ้นมาที่นี่เลยเดี๋ยวอาจารย์นี้จะลองเข้าของที่ได้ประกาศแล้วให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะมันต้องประมวลผล นะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ลองทำตามขั้นตอนนี้ นะคะ จุดสังเกตง่ายๆนะคะ เวลาล็อกอินนะคะ มันจะไม่ค่อยแสดงว่าเราล็อกอิน นะคะ ก็ให้สังเกตง่ายๆแค่ว่านะปุ่มล็อกอินมันเปลี่ยนเป็นปุ่มล็อกอินขวามือสุดมันเปลี่ยนเป็น sign out แล้วนะคะ นี่จะว่าเราล็อกอินละนะคะ นะอันนี้คือ Account ที่อาจารย์นี้สมัครแล้วนะคะ ก็สามารถมาดู My Certificate ได้ที่ My Profile นี่นะคะ เห็นไหมคะ ได้สมัครแล้วนะคะ เป็น Senior Fellow นะคะ สามารถได้เมื่อเดือน March 2019 ก็สามารถ request certificate ได้ นะคะ copy certificate ก็จะอีเมลถึงเรา นะคะ ดังนั้น certificate เราอยู่ในนี้ตลอดเวลาค่ะ นะคะ แล้วก็สามารถอัปเดตโปรไฟล์นะคะ สามารถอัปเดตอีเมลนะคะบล็อกต่างๆนะคะ publication ต่างๆ ส่งในนี้ได้ นะคะ นี่ก็คือ Account ของ UKPSF ซึ่งต้องสมัครไว้นะคะ ในช่วงที่เราจะต้องส่งงานเพื่อขอรับรองมาตรฐานการสอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวิดีโอชุดนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับคนที่อยากจะยกระดับมาตรฐานการสอนของตัวเอง ต้องบอกว่า มาตรฐานการสอนของอังกฤษเป็นที่ยอมรับในประเทศไทยมากขึ้นนะคะ ก็มีการนำไปใช้ในที่ต่างๆ ทั้งในรูปแบบการสมัครกับอังกฤษโดยตรง หรือนะคะการเอาไป apply ใช้เป็นของมหาวิทยาลัยตัวเองนะคะ อย่างเช่นที่มหิดล นะคะที่มอ นะคะ ก็มีการ apply ใช้กับมหาวิทยาลัยตัวเอง หรือที่สมัครโดยตรงนะคะกับที่ UKPSF นะคะ ก็อย่างเช่นที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะวลัยลักษณ์นะแล้วก็ ราชมงคลธัญบุรีนะคะ โอ้หลายที่เลยค่ะนะคะ ดังนั้นเรามีทั้งสองรูปแบบนะคะ แบบที่เอาไป apply ใช้เป็นมาตรฐานการสอนในมหาวิทยาลัย กับแบบที่สมัครโดยตรงกับ UKPSF ซึ่งทางมสธเองจะสมัครโดยตรงนะคะกับ Advance HE หรือ UKPSF เนี่ยแหละค่ะนะคะ ดังนั้นถือเป็นโอกาสของบุคลากรภายในที่สามารถสมัครโดยตรงโดยที่มหาลัย support นะคะค่าการสมัครให้นะคะ ซึ่งค่อนข้างมีราคาค่างวดทีเดียวเลยหัวหนึ่งประมาณได้ยินมาประมาณ 20,000 นะคะ ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้มาสมัครกันนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ในแง่ของอวคทนะคะ ควอท <laughs> นะคะ เกี่ยวกับคณะกรรมการพัฒนานะคะ บุคลากรคณาจารย์ ในกระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยก็มีการทำ Thailand PSF ด้วยเหมือนกัน โดยใช้รูปแบบเดียวกับนะคะ UKPSF นะคะ อันนี้ก็ไปสมัครกันได้อีกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่จะเขียน Reflective Account of Practice เป็นภาษาไทยนะคะ แต่ส่วนตัวเองนะคะก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ค่อนข้างดีค่ะนะคะ เราได้ทบทวนภาษาอังกฤษเราด้วย แล้วก็ประโยชน์ที่ชัดๆนะคะของการสมัครนะคะมาตรฐานการสอนไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็คือว่าเรามีโอกาสนะคะได้สะท้อนตัวเองว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างนะคะเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอนโดยที่มองที่ตัวนะคะผู้รับเป็นหลักก็คือกลุ่มนักศึกษาเป็นหลักนะคะว่าเขาได้ประโยชน์อย่างไร แล้วจุดที่สำคัญคือเราจะเอามาพัฒนาตัวเองต่อได้อย่างไรบ้างจากการสะท้อนสิ่งที่เราทำไปในอดีตนะคะแล้วรวมถึงนะคะนอกจากนั้นถ้าเป็นระดับ senior ก็คือเรามีโอกาสได้พัฒนาอาจารย์ผู้สอน ไม่ว่าจะเป็นภายในมหาลัยหรือภายนอกมหาลัยอย่างไรบ้าง นะคะนี่ก็อยากจะเชิญชวนนะคะบอกเลยตัวเองได้ประโยชน์ตรงนี้ แล้วส่วนตัวก็ เอาหลักการของ UKPSF เนี่ยแหละค่ะเอาไป สมัครประเมินเพื่อรับรางวัล นะคะ การ เขาเรียกว่าอะไรนะครูผู้สอนนะคะต้นแบบนะคะกับทางควอทด้วยเหมือนกัน ก็ได้รับรางวัลมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์จริงๆที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้รับการรับรองนะคะ Senior Fellow จาก UKPSF ค่ะ ถ้าวิดีโอชุดนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้อยากรู้ค่ะนะคะ ว่าเป็นประโยชน์กับผู้ฟังยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ และเช่นเดียวกันถ้ามีหัวข้ออะไรอยากฟังนะคะ ก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์นี่มาอ่านแล้วมาตอบค่ะ สวัสดีค่ะ